โฬม รัชฏะ ถือว่าเป็นพระเอกรุ่นแรกๆ ของช่องสามอีกหนึ่งคน และเป็นพระเอกที่ได้เล่นคู่กับญาญ่าอุรัสยา ที่ในตอนนั้นญาญ่าก็ถือว่าเป็นนางเอกเรื่องแรกของช่องสาม หลังจากนั้นญาญ่าก็ไปเล่นหนังเรื่องอื่นๆ จนโด่งดัง ส่วนพระเอกอย่างหนุ่มโฬมก็ไปเป็นพระเอกอีกหลายๆ เรื่อง หากแฟนๆ คนไหนที่ติดตามพระเอกโฬมมานานก็จะรู้จักนิสัยและมารยาทเขาเป็นอย่างดี ว่าเป็นผู้ชายที่มีความนอบน้อมถ่อมตน และรู้จักสัมมาคารวะของวงการบันเทิง จึงสามารถยืนระยะของวงการนี้ได้อย่างยาวนาน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม หนุ่มโฬมถึงแม้จะหายไปจากหน้าจอทีวีสักระยะหนึ่ง จึงทำให้แฟนๆ นั้นคิดถึงเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้กลับมาเล่นละครอีกครั้ง อาจจะมีนานๆ ที แต่แฟนๆ ก็ยังคงรักและตามให้กำลังใจหนุ่มคนนี้ตลอดครับ